ความน่ากลัวของคุณ ที่คนรอบข้างยังไม่รู้ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ ไพ่ The Emperor อืม คุณเป็นคนที่มีบารมีสูงมากนะ อืม คนรอบข้างบางคนน่ะ อาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคุณแบบว่ามีบุญบารมีสูงมาก The Emperor เนี่ย หรือว่าคุณมี เอ่อ คนที่มีบารมีสูง เออ หรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าคนที่มีบุญมีบารมีสูง คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ หรือว่าเป็นแบ็คให้กับคุณ ตรงเนี้ย ไพ่ The Emperor ความน่ากลัวของคุณ ที่คนรอบข้างยังไม่รู้นะ แต่ว่าหลักๆเราจะขออ่านว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีบุญมีบารมีสูงมากๆนะ ไพ่ The Emperor คือคนที่มีแบบว่า บารมีสูงสุดแล้วในไพ่บุคคล ในไพ่ทาโร่อืม คือใหญ่ที่สุดแล้วคือ The Emperor นะอืม มาดูกันต่อ ความน่ากลัวของคุณ ที่คนรอบข้างยังไม่รู้ อืม เป็นคนที่มีบุญมีบารมีสูงมาก อืม Page of Swords อืม อืม ความน่ากลัวของคุณเนี่ยคือไพ่ดาบออกมาเนาะ เออ Page of Swords อืม Knight of Swords เด็กถือดาบ อัศวินถือดาบนี่คือคุณชอบศึกษาหาความรู้อยู่เสมอเนาะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แล้วก็เป็นคนที่กล้าที่จะสู้ กล้าที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนะ เพราะว่าไพ่ดาบนี้คือไพ่ที่เกี่ยวกับอุปสรรค แต่ว่าคุณไม่กลัวไง อืม คุณไม่กลัว ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเนี่ย คุณแบบว่ากล้าสู้อ่ะ เออ มาสิ อุปสรรค มาเลยจ้า นี่ฉันถือดาบรอแล้วจ้ะ ฉันไม่กลัวหรอก อืม อืม จะมาเยอะแค่ไหน <laughs> มาสิ นี่ ถือดาบรอ ตั้งดาบรอเลยเนาะ เออ มาสิ จะมาท่าไหนฉันก็สามารถเนี่ย อืม อืม ฉันสามารถแบบว่า <laughs> อืม เพราะว่า เออ นี่ เห็นไหม ความน่ากลัวของคุณเนี่ย ที่คนรอบข้างยังไม่รู้เนี่ย ก็คือคุณ เออ ได้ไพ่ The Hermit นี่คือคนที่ อืม ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้ว หรือว่าคุณเป็นคนที่ เซนส์แรงมากเลย อืม ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ คุณเป็นคนที่แบบว่า ชอบศึกษาหาความรู้มากๆ คุณเป็นคนที่รู้ลึกรู้จริงมากๆ The Hermit เนี่ย แล้วก็คุณมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่เนี่ย The Hermit เนี่ย นะความน่ากลัวของคุณ ที่คนรอบข้างยังไม่รู้เซนส์แรงเซนส์ดีมาก ชอบศึกษาหาความรู้มากๆนะ เออ ความน่ากลัวของคุณ ที่คนรอบข้างยังไม่รู้ ไพ่ The Fool เออ คุณเป็นคนที่ ไม่กลัวกับอะไรเลยเนาะ The Fool เนี่ย เออ คุณชอบทำตัวแกล้งโง่เออ The Fool เนี่ย ชอบทำตัวแบบว่า <laughs> ไม่รู้ประสีภาษา เออ ทำตัวแบบว่า หน่อมแนม เออ ทำตัวแบบ บางทีก็ชอบทำตัวติงต้อง บางทีก็ชอบทำตัวแบบว่า อืม คือทำให้คนแบบว่า รอบข้างแบบว่า เออ คือคนรอบข้างยังไม่รู้ไงว่า เออ คุณแบบว่า ชอบแกล้งทำตัวแบบว่า สนุกสนานไปอย่างนั้นแหละ เออ แต่จริงๆแล้ว เออ เนี่ยเห็นไหม ตัวตนจริงๆของคุณคือ The Emperor ไง แต่ตัวคุณชอบทำตัวเป็นแบบนี้ เออ ทำตัวแกล้งโง่ ทำตัวแบบว่า ทำตัวโง่ๆอ่ะ บางทีแบบทำตัวแบบเหมือนแบบไม่รู้อ่ะ แต่จริงๆเนี่ย The Hermit คือแบบจริงๆแล้วตื่นรู้อ่ะ ฉลาดมากนะ สมองไบรท์สุดๆไปเลยเนี่ย เห็นหมดเลย เห็นแล้วเนี่ย กระจ่างแล้วเนี่ย เห็นแล้วเนี่ย อืม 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 ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้คือคุณชอบทำตัวแกล้งโง่ แต่จริงๆเฉลียวฉลาดหลักแหลมมากเนี่ยเห็นไหม ไพ่ ไพ่เนี่ย เออ คนที่ชอบศึกษาหาความรู้เนี่ย ไพ่สามใบเนี่ย ฉลาดมาก อืม แล้วก็คุณเนี่ย รู้หมดแหละนะว่าใครจะมาแบบ อยากจะมาแบบไฟกับคุณอย่างเงี้ย คุณก็รู้ บางที เออ บางคนเขาอยากมาแบบว่า ประลองยุทธกับคุณ คุณก็แบบว่าด้วยความที่คุณเฉลียวฉลาดนะ คุณก็แบบว่าทำตัวแกล้งโง่ไปเลยว่า เออ ฉัน อืม อ่ะ บอกฉันหน่อยซิ ทำยังไงเงี้ย จริงๆอ่ะ คุณแบบฉลาดมาก อืม ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ เออ King of Pentacles อืม จริงๆแล้วคุณเป็นคนรวย คนที่มั่งคั่งร่ำรวย คุณเป็นเจ้าของกิจการ หรือว่า เป็นนักลงทุน อืม เนี่ย The Emperor King of Pentacles เนี่ย ความน่ากลัวของคุณแต่ว่าคุณชอบทำตัวแบบว่า บางทีก็ทำตัวแบบเหมือนเด็ก ชอบไปสอบถามใครแบบเออทำยังไงเหรออะไรอย่างเงี้ย ที่ไหนได้จริงๆคุณแบบเป็นระดับ The Emperor King of Pentacles แบบคุณเก่งมาก คุณฉลาดมาก คุณมีองค์ความรู้เยอะอยู่แล้ว แต่ว่าคุณก็แบบว่า เอออยากรู้ว่าว่าคนอื่นเขาจะแบบคิดยังไงอะไรเงี้ย คุณอาจจะแบบว่า ทำตัวแกล้งโง่เป็นงั้นแหละ เออ ความน่ากลัวมันเป็นความน่ากลัวของคุณนะ เพราะว่าอะไรคนคนเขาไม่รู้ไงว่าคุณแบบว่า <laughs> ทำตัวแกล้งโง่อะไรเงี้ย อืม แต่จริงๆแล้วนี่ระดับนี้แล้วจ้า ระดับ The Hermit ระดับ The Emperor ระดับ King of Pentacles แล้วจ้า แบบว่าเก่งมากอ่ะ เออ ในด้านการเงิน ในด้านความมั่นคง ในด้านภาษาบางคนเก่งภาษาด้วย หรือว่ามียศตำแหน่งใหญ่โตมากตรงนี้ เออ หรือเคยไปต่างประเทศมาแล้วก็ได้ เออ หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการตรงนี้ อืม หรือมีเงินเก็บเยอะมากตรงนี้ อืม หรือเป็นเจ้าของกิจการตรงนี้ อืม ไพ่ The High Priestess ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ คือคุณเป็นคนที่แบบว่า The High Priestess นี่คือคนที่ ละเอียดมาก อืม ละเอียดรอบคอบมาก อืม อืม เนี่ย เห็นเอกสารที่อยู่ตรงหน้าไหม คุณละเอียดมากอ่ะ เออ คุณใส่ใจรายละเอียดมากๆว่า เออ หรือว่าใส่ใจรายละเอียด แล้วก็ เป็นคนที่แบบมีการพัฒนาทางจิตวิญญาณตรงเนี้ย เป็นคนที่แบบว่า คือมีมีความรู้ในด้านการพัฒนาทางจิตวิญญาณมากๆ หรือว่าเป็นคนที่สวดมนต์เก่งมากก็ได้ เออ เป็นคนที่แบบว่า เซนส์แรงมากตรงนี้ เออ นี่ไพ่ The Hermit ไพ่ The High Priestess เซนส์แรงมาก อืม ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ อืม อยากออกมา โอ้บางคนอาจจะเคยผ่าน การผ่าตัดหัวใจมา หรือบางคน อาจจะเคยผ่านความเจ็บปวด ทางความรู้สึกมาสุดๆไปเลยเนาะ เออ แต่คุณสามารถเคลียร์ปมได้แล้วตรงนี้ เพราะความเป็นอัศวินถือดาบของคุณ เออคุณสามารถ เคลียร์ตัดปมตรงนี้ไปได้แล้วหรือบางคนอาจจะเป็นหมอผ่าตัด โรคหัวใจก็ได้หรือว่าบางคนอาจจะเคยเป็นโรคหัวใจ เออหรือว่า ผ่านการผ่าตัดในเรื่องของ หัวใจ เป็นเรื่องของกายภาพก็ได้หรือว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกก็ได้ ด้วยความเข้มแข็งของคุณ คุณสามารถเคลียร์ปมตรงนี้ได้แล้วหรือบางคนคุณ สามารถไปช่วยเหลือคนที่มีปม ทางด้านจิตใจได้ด้วยตรงนี้ ไปช่วยคลายปมให้กับผู้คนรอบข้างได้ด้วยตรงนี้ ขอไพ่ขยายไพ่สามดาบ เนี่ย ด้วยความเป็น มืออาชีพของคุณ นี่ ด้วยเซนส์สัมผัส ด้วยญาณหยั่งรู้ของคุณด้วยความรู้ของคุณด้วยความรู้ลึกรู้จริงของคุณ อย่างบางคนเนี่ย รู้ลึกรู้จริงอะไรบางคนเป็นจิตแพทย์อย่างเงี้ยเออ บางคนเป็นจิตแพทย์ศึกษาหาความรู้มีความรู้ในด้านคลายปม ในด้านจิตใจให้กับคนอื่นได้บางคนเป็นหมอดูอย่างเงี้ยคุณก็สามารถคลายปมให้กับคนอื่นได้เพราะว่าคุณมีเซนส์ที่จะ พูดที่จะสื่อสารให้คนที่เขามีปม ทางด้านความรู้สึก คนที่เขาเคยเสียใจ มีปมอะไรบางสิ่งบางอย่าง เนี่ยคุณสามารถทำให้เขา ลุกขึ้นมา ได้จากความรู้สึกที่แบบว่าเคยมีความรู้สึกแย่ๆที่ผ่านมาตรงนี้คุณสามารถทำให้เขามีชีวิต ความรู้สึกที่มันแฮปปี้มีความสุขขึ้นมาได้ตรงนี้แล้วก็สามารถไปต่อกับชีวิตของเขาได้อย่างมีความสุขตรงนี้ บางคนเป็นแพทย์หมอพยาบาล เออ ก็ได้ เป็นจิตแพทย์ก็ได้ ที่มาช่วยคลายปมให้ผู้อื่น บางคนบอกว่าฉันไม่ได้เป็นแพทย์หมอพยาบาล ถ้าคุณไม่ใช่แพทย์หมอพยาบาล แต่คุณเป็นคนที่มีเซนส์แรงมากๆ เออ คุณเคยผ่านประสบการณ์ในชีวิตมาเยอะเนี่ย เออ บางคนเป็น The Hermit เคยผ่านชีวิต ผ่านประสบการณ์ อายุเยอะแล้วบางคน หรือว่าบางคนเนี่ย มีองค์ความรู้ระดับสูงที่สามารถนะช่วยคลายปมให้กับคนอื่นได้ นะ มันเป็นทั้งในเรื่องของกายภาพแล้วก็บางคนเป็นในเรื่องของ ความรู้สึกนะที่คุณช่วย ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้เนี่ยก็คือเรื่องเนี้ยคุณสามารถคลายปม เนี่ย เกี่ยวกับความรู้สึกที่แบบรู้สึกแย่ๆแต่คุณแบบว่า สามารถก้าวข้ามผ่านความรู้สึกที่เจ็บปวดทางด้านอารมณ์ของคุณไปได้แล้วอ่ะเออ นะตรงเนี้ยอืม อืม ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ คุณสามารถผ่านความเจ็บปวด ความรู้สึกแย่ๆต่างๆนั้นมาได้แล้ว The Hangman ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้เนี่ย คือการพัฒนาทางจิตวิญญาณนี้ทำไมคุณอยู่กับสิ่งนี้ได้ เออทำไมคุณแบบว่า มีความอดทนสูงที่จะพัฒนาทางจิตวิญญาณหรือว่าที่จะพัฒนาองค์ความรู้ ในกิจการงานของคุณ ตรงนี้ได้ The Hangman คือคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากที่จะอยู่กับสิ่งนี้ หรือจะอยู่กับกิจการงานนี้ นะ ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ ไพ่สี่ดาบ คือ คุณเป็นคนที่ นิ่งเนาะสงบ แบบว่า เออชอบนอนไหมคุณ หรือว่า ความน่ากลัวของคุณ ก็คือ ในเรื่องของ การนอนเนาะคุณอาจจะนอนเก่งมาก บางคนอาจจะไม่รู้ อาจจะมีคนที่แบบว่า ใกล้ชิดคุณน่ะอาจจะรู้ว่าจริงๆแล้วคุณแบบว่า เป็นคนที่ชอบนอนมากๆหรือว่า เกี่ยวกับในเรื่องสุขภาพร่างกายของคุณอะไรเงี้ยอืม อืม นะคะ ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ มาดูกันต่อว่า ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้คืออะไร เจ็ดถ้วยคือคุณเป็นคนที่ มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ เออที่จะนำทรัพย์สินเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยเออ คุณเป็นคนที่สามารถทำตามความฝันได้ เนี่ย ทำตามความฝันได้เออ ไม่ว่าคุณจะฝันใหญ่แค่ไหนแต่ว่าคุณจะสามารถ ทำสิ่งนี้ได้เออ คุณลงมือทำตามความฝันของคุณ อืม ทำไมมันน่ากลัวอืม ก็มันน่ากลัวที่ว่า ใครที่จะแบบกล้าฝันใหญ่ถึงขั้นได้เป็น King of Pentacles ระดับเจ้าของกิจการน่ะเออระดับแบบว่า King ถือเหรียญน่ะเออใช่ไหมแต่คุณสามารถทำตามความฝันของคุณได้หรือว่าคุณเป็นคนที่เออ มีไอเดียสร้างสรรค์ที่สามารถสร้างเงินสร้างงานขึ้นมาได้จริงๆตรงนี้ ไอเดียของคุณสามารถสร้างเงินสร้างงานขึ้นมาได้จริงๆไพ่ใบถัดมาของคุณเป็น The Hermit อีกแล้ว ไพ่ The Hermit ออกมาสองรอบความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ก็คือเซนส์สัมผัสญาณหยั่งรู้ของคุณแล้วก็ คุณมีการยกระดับทางจิตวิญญาณขึ้นมาสูงตรงนี้ คนบางคนเนี่ยคนที่จะรู้ได้เขาจะต้องมีเซนส์เหมือนกันกับคุณเนี่ย ตรงกันเลย The Hermit กับ The High Priestess คนคนนั้นจะต้องมีเซนส์สัมผัสมีญาณหยั่งรู้เหมือนกันกับคุณเขาถึงจะสัมผัสพลังงานของคุณได้ตรงนี้เออ เนี่ยคนที่จะเห็นได้เนี่ยเขาจะต้องเนี่ยเฉลียวฉลาดมากพอที่จะเห็น เนี่ย เห็นความเป็น The Hermit ในตัวคุณเห็นว่าคุณเนี่ยพัฒนาทางจิตวิญญาณไปได้ไกลแค่ไหนแล้วเนี่ยเออ เนี่ยต้องคนสมองไบรท์เท่านั้นคนเฉลียวฉลาดคนที่เห็นในมุมมองที่คนอื่นมองไม่เห็นนะอืม นะต้องคนเซนส์มีเซนส์เหมือนกันนะถึงจะเห็นกันได้ตรงเนี้ยต้องศีลเสมอกันนะถึงจะเห็นกันได้นะ ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ คนรอบข้างคนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้ไงมันจะมีคนที่รู้อยู่ แต่ว่าจะต้องเป็นคนแบบ พลังงานแบบระดับเดียวกัน พัฒนาทางจิตวิญญาณไปได้ไกลเหมือนกันแล้วตรงนี้ จะเห็นกันอยู่แหละ Page of Swords มาอีกแล้ว ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ก็คือ Page of Swords ก็คือคนที่แบบว่า เออกล้ายืนหยัดในเป้าหมายของตัวเอง เนาะไพ่สำรับนี้ก็ Page of Swords สำรับนี้ก็มา Page of Swords อีก เด็กถือดาบเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ เป็นคนที่เติมเต็มในเรื่องของ การ ศึกษาเรียนรู้อยู่เสมอ การศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ Page of Swords กล้าที่จะลงมือทำอะไรที่ แปลกใหม่ กล้าที่จะลงมือทำอะไรที่ใหม่ๆ กล้าที่จะพูด กล้าที่ที่จะสอบถามอะไรอย่างเงี้ย สิ่งไหนที่คุณยังไม่รู้ คุณก็กล้าที่จะพูด กล้าที่จะถามตรงเนี้ย คุณแบบไม่มีอีโก้อะ คุณเป็นคนที่แบบว่า เออ วางตัวแบบเหมือนคนแบบเหมือนเด็กอะบางที คุณวางตัวเหมือนเด็ก ดังนั้นคนที่ศีลไม่เสมอกับคุณน่ะ เขาก็เลยคิดว่าคุณเป็นคนโง่ไงเนี่ย เขาก็เลยคิดว่าคุณเป็นคนโง่ คนที่เขาแบบไม่เข้าใจคุณ เขาบอกว่า เออ มันโง่มั้งเนี่ย เออ มันมาถามอะไรเงี้ย เออ แต่จริงๆ คุณฉลาดมากอะ ระดับ The Emperor เออ เนี่ย ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ฉลาดมาก แต่ว่าชอบแกล้งโง่ไง อืม อืม <laughs> ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ เออ The Sun คือชื่อเสียงที่โด่งดังของคุณ ความเฉลียวฉลาดของคุณ อืม ความเก่ง ความฉลาด ความสมองไบรท์ของคุณ เออ นะ นี่เห็นไหมที่เราบอก เออ แล้วก็ไพ่สามไม้เท้า ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ ก็คือ คุณเป็นคนที่ มีกิจการงานที่หลากหลาย เป็นคนที่พัฒนาต่อยอดในกิจการงานของตัวคุณเองอยู่เสมอตรงเนี้ย เออ คุณอาจจะมีหลายจ็อบหลายงานที่คุณกำลังทำอยู่ตรงเนี้ย อืม แล้วก็เป็นคนที่ พัฒนาแล้วก็เติบโต พัฒนาศักยภาพในตัวเองอยู่เสมอ อืม คนรอบข้างยังไม่รู้เนาะ อืม มันน่ากลัวนะ คนที่ทำอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เป็นคนที่วางแผน ชีวิตวางแผนอนาคตอยู่เสมอตรงเนี้ย อืม คุณจะมองหา หนทาง คุณจะมองหาลู่ทางในการทำมาหากินอยู่เสมอ ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ ไพ่ The High Priestess มาอีกแล้ว คนที่มีเซนส์มาอีกแล้ว เออ เซนส์ดีเซนส์แรงมากเนาะ มาสองรอบทั้งสองสำรับเลย นะ ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ก็คือในเรื่องของความรู้ รู้ลึกรู้จริงของคุณ การพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณนี่แหละ นะ เออ คนรอบข้างไม่รู้หรอกว่าคุณไป ได้ไกลขนาดไหนแล้วอ่ะ การพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณ แล้วก็เซนส์ของคุณที่มันแรงมากๆเลยตรงนี้ เออ ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ Solitude ความสันโดษ ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่เซนส์อีกแล้วอ่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่เนี่ย คุณมีเกราะป้องกันตัวคุณอยู่เนี่ย เนี่ย นี่เห็นไหมที่เราอ่านไปในไพ่เซตแรกที่เราบอกว่า มีครูบาอาจารย์ ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Hermit เนี่ย อืม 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 ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ ฤาษี The Hermit ครูบาอาจารย์เนาะ เออ เป็นสายเกี่ยวกับ ฤาษีอ่ะเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ ฤาษี มีใครมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประมาณนี้อยู่ไหม ไพ่หกดาบ ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ ไพ่หกดาบ คือไพ่เกี่ยวกับ การ move on เนาะในชีวิตของคุณ คุณเป็นคนที่ กล้าที่จะ ออกจากสถานการณ์ที่คุณไม่โอเคได้เสมออืม อืม ไพ่ The Emperor ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ไพ่ The Emperor มาอีกแล้วเนี่ย เกี่ยวกับบารมีบุญบารมีของคุณเนาะ ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ ก็คือคุณเป็นคนที่มีบุญบารมีสูงมากๆเลยเหมือนที่เราบอกมาสองรอบ The Emperor เห็นไหม บางคนอาจจะไปได้ไกลถึงต่างประเทศ หรือว่ามีบุญบารมีสูงถึงขั้นเป็นแบบว่าเจ้าของกิจการใหญ่ๆ หรือว่าบางคนเป็นระดับข้าราชการชั้นสูงเลยเนาะเนี่ย เออ หรือว่าแบบ เจ้าของกิจการข้าราชการชั้นสูง เออ การเดินทางไปต่างประเทศ คือมีบารมีสูงมาก จะยังไงก็ตามความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้คือคุณมีมีบุญบารมีสูงมากนะ เป็นข้าราชการชั้นสูงก็ได้ เป็นระดับ คนทำงานต่างประเทศ เป็นระดับเป็นเจ้าของกิจการที่ใหญ่โตเลยก็ได้ตรงนี้ ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ก็คือคุณมีครอบครัว ที่ มีความสุขมากๆ Happy Family มากๆนะ ครอบครัวของคุณ อยู่เคียงข้างคุณเสมอ บางคนเนี่ยถ้ายังมีคนในครอบครัว ครอบครัวของคุณ ก็เป็นครอบครัวที่ อบอุ่นมากๆ แล้วก็ พร้อม support ซึ่งกันและกันเสมอนะ แต่บางคนก็จะมี ครอบครัวทางจิตวิญญาณ ที่พร้อม support คุณเสมอนะ ตรงเนี้ย เพราะว่าไพ่ The Hermit แล้วก็ไพ่ The High Priestess เข้ามาสองรอบอ่ะ ทั้งสองสำรับเนี่ย นะคะ เนี่ย ดังนั้นเนี่ย ความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้ก็คือคุณมีครอบครัว ที่ มีความสุขมากๆ อิ่มเต็มมากๆ ตรงเนี้ย นะ แต่ว่าคนรอบข้างเนี่ยอาจจะไม่รู้ก็ได้ เออ บางคนเขา เขาเห็นคุณไปทำงานหรือว่า เออ เนี่ย บางทีเขาเห็นคุณไปทำงานคนเดียวหรือว่าคุณทำงานแบบ เออ ไปทำงานต่างประเทศหรือว่าทำงานในเมืองไทยทำงานที่ไหนคุณไปเดินทางไปไปที่ไหนอย่างเงี้ยบางทีเขาเห็นคุณไปคนเดียวนะ เออ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าจริงๆคุณมีคนในครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเนี่ย เออ ที่พร้อมอยู่เคียงข้างคุณเสมอตรงเนี้ย อืม เนี่ยเห็นไหมที่เราบอก อัศวินถือดาบเห็นไหม อืม เนี่ยเวลาคุณเดินทางไปทำงานที่ไหน เออ หรือว่าคุณจะทำงานในสื่อออนไลน์โลกออนไลน์อย่างเงี้ย เออ ผู้คนรอบข้างอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคุณน่ะมีครอบครัว ที่แบบว่าอบอุ่นมากๆเลยตรงนี้ อืม ที่พร้อมจะ support ที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ มีครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลยเนาะ นี่แหละคือความน่ากลัวของคุณที่คนรอบข้างยังไม่รู้นะ บางคนเนี่ย ที่มีบุญบารมีสูงมากๆ คุณจะมีครอบครัวทางจิตวิญญาณเนี่ย เป็นแบ็คหลังให้กับคุณเสมอนะ พร้อมที่จะปกป้องคุณเสมอ พร้อมที่จะดูแลปกป้องปกปักรักษาคุณเสมอตรงนี้ พร้อมที่จะเป็นเบื้องหลังความสำเร็จให้กับคุณเสมอตรงนี้ นะ โอเคสำหรับคนที่เข้ามาดู คลิปแรนดอมในวันนี้ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังในความรักนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ